ชะอี ไล่มาถึงอำเภอเมือง สองข้างทางก็เรียนล้วนแต่เป็น สองข้างทางที่มีภูมิทัศน์ที่ เต็มไปด้วย ความงดงาม มีพื้นที่สีเขียวเยอะมีภูเขามีน้ำมีการปลูกข้าวมีการเตรียมพร้อมในการ เริ่มทำนา ซึ่งผมว่าเป็นสิ่งที่ ดีแล้วก็เป็นสังคมที่น่าอยู่ ก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่น่าอยู่ผู้คนก็น่ารักคนก็ไม่ได้มากเกินไปถนนก็มีอยู่ไม่กี่เส้น แล้วจุดเด่นหลายจุดก็เป็นจุดที่ ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นนะเป็นจุดที่หลายจังหวัด ที่เราคิดว่าเป็นจังหวัดที่เจริญอย่างอุดรหรืออย่างขอนแก่นหรืออย่าง นครราชสีมาก็ไม่เหมือนกับที่นี่ มีจุดเชื่อมต่อมีจุด อุทยานแห่งชาติ ที่มาของวันนี้เนี่ยก็ต้อง เรียนทุกๆท่านว่า เป็นความตั้งใจ ของทุกฝ่าย รวมถึงส่วนกลางของพวกผมเองด้วยนะครับ ความตั้งใจแรกที่อยากจะ เรียนทุกท่านในวันนี้เนี่ยก็ ต้องการอยากจะ ยกระดับ ขีดความสามารถของ ภูมิภาคและก็ท้องถิ่น ในการที่จะบริหารจัดการ องค์กรแล้วก็ ตัวพื้นที่เองให้มีศักยภาพในการ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่สำคัญ ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า
ความหลากหลายทางชีวภาพอย่างสมดุลและยั่งยืน การดำเนินโครงการครั้งนี้ได้เลือกจังหวัดมุกดาหารเป็นพื้นที่นำร่อง และกำหนดกลุ่มเป้าหมายซึ่งประกอบด้วย ผู้แทนส่วนราชการ ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และตัวแทนภาคประชาชนในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร รวมทั้งสิ้น 100 คน เพื่อรับฟังแนวทางในการสร้างผลสัมฤทธิ์ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในเขตอุทยานแห่งชาติ ตลอดจนสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกัน อันจะนำไปสู่การสร้างความร่วมมือดำเนินงาน และบริหารจัดการการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในเขตอุทยานแห่งชาติได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านมงคลชัยสมอุดร รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี